เสียงอะไรครับ
ไม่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 มีอะไรครับไม่มีครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับยาไม่มีอะไรครับซวยซวยแล้วครับ เลือดของคุณซิกเขาเป็นซีซีบ้าจริงครับแต่มันเป็นเลือดบวกปล่อยแม่งตายไหมไอ้เหี้ยเนี่ยกูไม่ไหวแล้วว่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หมอหมอเว้ยเชิญเชิญเชิญนี้หน่อยครับโอ้ยขับมาเองเลยครับหมอเว้ย
ไม่ใช่ขับมาเองครับขับมาเองครับขับมาเองครับว่าไงครับว่าไงครับ
หมอหมอเว้ยเชิญทางนี้หน่อยครับผมผมพอดีผมให้หมอ ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์มันทักไปครับผมว่า
ทำไมเขาแต่งตัวไม่เหมือนหมอเลยบ้า
ส่ง ส่ง อี เอ็ม เอส ไปครับผมเพราะว่าเคอรี่ปิด
แต่งตัวไม่
ว่าไงครับว่าไงครับว่าไงว่าไง
นี่ครับมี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 คนไข้นี่ คือเพื่อนผมนี่เขาได้รับ สมองกระทบกระทั่งครับผม
เข้าห้องห้องเอ็กซเรย์ข้างในก็ได้ครับ
ผมผมหมอหมอหมอเชิญหมอเชิญครับหมอเชิญ
ผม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 ขอใช้โรงพยาบาลของคุณได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับห้องข้างในมีห้องห้อง
ลูกมือให้ผมหน่อยได้ไหมครับคือผมไม่ได้เอาลูกน้องมาเลย
โอเคโอเคนั่นคนไข้นำทางแล้วคนไข้
นำทางเลยครับ
คุณหมอไม่ใช่เหรอ
คุณหมอคุณหมอครับ
ไม่ใช่
ผม
คือไม่ไม่เล่นอะไรเงี้ย
ผม คือผมไม่เคยใช้โรงพยาบาลที่เนี่ยครับ
มีห้องนี้ครับที่ใช้งานได้อยู่แต่ถ้าจะไปห้องที่มันมีเครื่องมือก็จะเป็นอีกโรงพยาบาล
ผมผมเข้าได้ไหมครับหรือว่าไง
ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหพวกคุณออกไปโอ้โห
รบรบรบกวนคนไข้อยู่ข้างนอกด้วยนะครับ
ออกครับออกครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดการให้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับปล่อยนะครับออกไปครับ ออกไปครับ เดี๋ยวผมไม่ช่วยนะครับ
ฉีกเลยฉีกแบบเอาแบบไม่ให้ใครต่อ
แต่ถ้าจะใช้เครื่องมือที่ครบกว่านี้ต้องไปอยู่อีกโรงพยาบาลหนึ่งเป็นโรงพยาบาลอยู่อยู่ในตัวเมือง
ไม่เป็นไรครับผมเอาเครื่องมือมาเองครับ นอนนอนนอนเลยครับคนไข้
ผมไม่ต้องการนอนครับ ผมจะยืนรักษา
มันมันไม่ได้ครับ มันไม่ได้ครับ
ไม่ต้องรักษาผมนะ
ไม่ไม่คุณต้องนอนเดี๋ยวผมจะสแกนให้หมอหมอพูดคุยคุณดีๆครับเนี่ย
คุณมีแหวนไหมคุยคุณจะคุยกับผมอะแหวนที่ขาวอะ
ไม่ผมคุยกับคุณดีๆนะครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ ผมไม่คุยกับใครทั้งนั้นนะผมจะยืนรักษา
ไม่มันต้องนอนครับไม่งั้นมันรักษาไม่ได้ครับ
หมอ หมอผมเข้าได้ไหมครับเสร็จยังครับ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เออผมต้องไปเอายาสลบก่อน
ได้ได้ครับไปหายาสลบให้ผมหน่อย
ขาดเหลืออะไรบอกผมได้เลยนะครับ
ใครจะไปเอาอะไรสลบ
เออป่าป่าป่าครับป่าครับ
เขาเขาเขาแข็งครับเขาแข็งครับ
เสียงอะไรอ่ะเออ
เสียงอะไรครับ
ไม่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 มีอะไรครับไม่มีครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับยาไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
ผ่าตัดกำลังผ่าตัด
ไม่มีอะไรครับไม่ได้ผ่าตัดสแกนสแกนครับไม่ได้ผ่ายังยังไม่ถึงสผ่าตัดครับกำลังสแกนอยู่ครับ
มีมี
เสียงเครื่องมือเสียงเครื่องมือครับเสียงเครื่องมือครับ
ทำทำเครื่องมือตกอ่ะหมอถ้าพี่ผมเป็นอะไรไปหมอตายนะ
ไม่ได้บังครับ นี่มันดูไม่ได้ครับดูไม่ได้เนาะ เป็นความลับของทางราชการ
รักษาหรือว่าซ้อม
ถ้าหมอทำไม่ดีตาย
รักษาไม่ต้องห่วงครับคนไข้ตายแน่นอนครับ รอดรอดรอดแน่นอน
สวยดิ
ไม่ต้องห่วง
อุ้ยคนหูวางคนไข้อย่างแรงเลย
โอ้ยไอ้มันรบกวนมันรบกวนให้เขาออกไปให้เขาออกไป
รบกวนรบกวน
ไปนั่งรอไปนั่งรอตรงตรงข้างหน้าได้ไหมครับ มันรบกวนหมอมากเลยครับ
คุณหมอคุณหมอบอกว่า
เป็นห่วงพี่ผม
นั่งรอด้านหน้าได้ไหมครับ
ผมเป็นห่วงพี่ผมมา
มันรู้ว่าเป็นห่วงครับแต่หมอทำงานไม่ได้ครับ อย่างเงี้ยอยากให้ติดเชื้อหรือเปล่า
เป็นอะไรขึ้นมาทำไงอะ
นั่ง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 เฮ้ยเราเครียดหน่อยดิเครียดหน่อยดิโอ้โหถ้าคงปวดหัวจับขมงขมับอะไรกันหน่อยดิโอ้
ผมผมผมจัดการให้เขาสลบเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผม
โอเคครับผมพกยายาสลบมาสองหลอดอ่ะ
อ๋อดีแล้วครับ
พอ
อันนี้หมอทำอะไรอะครับ
กำลังเช็คสมองอยู่ครับ จะสอดกล้องเข้าไปครับ คุณหมอวเดมดูดูมอนิเตอร์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
อ่าได้ครับ
ครับอาหารครับหมอ
เอ้ยหมอมันไม่ใช่เวลามันไม่ใช่เวลากินครับ
กินข้าวก่อนก็ได้เดี๋ยวเราแผลเอาไว้อย่างนี้ก่อนหมอเป่าอะไรครับเอาเป่าอะไรหมอ
หมอหมอก็สามเจ็ดครับ หมอกินหน่อยก็ได้ หมอกินหน่อย
ตั้งตั้งวงหน่อยปะล่ะ
มีเบียร์มีเบียร์ให้หมอสักป๋องไหมอ่ะจะได้ผิวเชี่ยทำไมสมองคนไข้ดำมืดอย่างนี้เลยอ่ะ
อย่ารบกวนอย่าเสียงดังนะครับรบกวน
กระทบกระเทือนโอ้โห damage หนักมากเลยครับเนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ยตรงหมอพลิกซ้ายเขาอาจจะมีการกระทบกระเทือน
แต่ผมไม่เคยเห็นอาการอย่างนี้มามาเลยนะครับ คุณหมอ
มันเป็นมันคือต้องบอกคือต้องบอกว่าสมองซีกซ้ายเนี่ยมันเป็นสมองที่ซีกที่ไว้เก็บความทรงจำอะดูเหมือนมันได้รับความเสียหายหนักมากมันเลยทำให้คนไข้เนี่ย ดูเหมือนว่าจำจำอะไรไม่ได้อะแล้วแล้วแล้วลองไปดูที่สมองแกนกลางดิมันคือมันคือส่วนที่เอาไว้แบบเฮ้ยคือข้างนอกคือเขาไม่หยุดเลยอะครับ คุณไปเตือนเขาหน่อยได้ไหมอะครับ
ได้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 ครับเดี๋ยวผม
คือส่วนกลางมันเป็นส่วนที่เขาเก็บแบบสัญชาตญาณดิบอะครับ รู้สึกว่ามันรั่วรั่วไปทดคือปกติเนี่ย ถ้าสองใช้มันบอบซ้ำขนาดเนี้ยมันน่าจะตายแล้วนะครับ
รอดมาได้ไงครับเนี่ย
ก็ลองคุณหมอมาเรียมดูที่ส่วนกลางเลยครับ สมองมันไปรวมกับฝั่งซ้ายครับทำให้เหมือนว่าแบบบุคลิกของเขาเป็นเป็นในส่วนของสัญชาตญาณดิบครับ
ได้ไหมครับ
เบื้องต้นนะเราน่าจะทำอะไรไม่ได้อะเราทำได้อย่างมากก็แค่เขาไม่อันตรายเพิ่มเอาเลือดออกจากสมองนะครับ
ใช่ใช่ตอนที่เขาตกเอาอาจจะเลือดออกไม่เยอะมันอาจจะไปข้างอยู่ข้างในได้
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาเลือดเขาออกดีกว่าครับ
มีใครจะคลอดหรือเปล่าครับเนี่ย
มีเลือดเอ่ออยู่หูเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวคุณหมอ
เขาออกแล้ว
ได้ครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมเปิดให้แล้วเดี๋ยวคุณหมอเอาสายเข้าไปเอาเลือดออกนะครับเรียบร้อยยังครับ คุณหมอโมเดม
โอเคครับเดี๋ยวผมขอเสียบเครื่องดูดเลือดออกสักครู่ครับ
ได้ครับ ผมขอล็อกไอโลได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
ใช้น่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งครับเพราะเลือดเขาเยอะมาก
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอสูบบุหรี่สักมวน
เอาหมอถือกีตาร์ทำไมอะหมอ
มันต้องใช้
หมออวยว่าไงครับหมออวย
เอ่อกำลัง
เป็นไง
คือ
ผมเปื้อนเลือดมาครับผม
ตอนตอนนี้กำลัง
ถอดทิ้งไม่ได้ไหมครับ
ตอนตอนนี้กำลังเอาเลือดออกจากสมองเดี๋ยวผมขอไปสูบบุหรี่แป๊บนึงนะครับ มัน
เอาเครียดนะครับ
มันหนักมันหนักครับเคสนี้
โอ้หมอ
อ่ะแล้วมึงตีหมอทำเฮียอะไรโอ้ยช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ ผมโดนตีหมอโดนตี
ฮะ
ช่วยด้วยครับโอ้ช่วยด้วยครับหมอหมอโดนทำร้ายช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
หมอด้วยครับหมอด้วย
ครับใครครับใครใครครับหมอ
ไม่รู้อะครับเสื้อขาวอะครับเขาทำร้ายหมอ
ใครครับใครครับ
เนี่ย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 เขาทำร้ายหมอคนเนี้ยครับ
หมอหมอเวลาน้อยหมอหมอเวลาน้อยหมอ
เกินไปเปล่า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 
เมื่อคุณมาทำหมอคุณผมไหมอะ
ผมไม่ทำผมจะจุดผมจะอันนี้ผมจะจุดบุหรี่ให้เขา
หมอหมอหมอเชิญครับหมอ
ไปดูพี่ผมก่อน
ตอนนี้เวลาน้อยหมอหมอผัดไทยเดี๋ยวผัดไทยแห้งไป
โอเคเดี๋ยวผมไปดูข้างในต่อแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับเฮ้ยเอาลงออกไปเลยโอ้ยมันเชื้อโรคมันติดมันจะติดเชื้อ มันติดเชื้อนะครับอย่างนี้มันติดเชื้อนะครับ
นะครับระวังนะครับ
โอ้ ออกไป
เอาไปยาบ้าครับ
ออกไปมันไม่มีมันไม่ต้องถ่ายมันจะถ่ายเฮียอะไร ถ้าถ่ายโอ้ ตายตายห่าตายห่ากูไม่สัก
หมอด่า
หมอไปครับหมอไปครับหมอหมอไม่รักษาครับถ้าดื้อนะครับ
หมอหมอครับใจครับหมอ
คือมันเข้ามันมันติดเชื้อมันทำให้รักหมอรักษายากครับ
เดี๋ยวผมจะผมจะคุมคน
หมอด่าหมอด่าหมอ
ขอโทษขอโทษครับ
เฮ้ยคนไข้เอ้าคนไข้หาย เฮ้ยคนไข้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
นี่มันเรื่องเฮียอะไรกันครับเนี่ยหมอโมเดม
เนี่ย
ใครวะหน้าหมอใคร
ใครเอาเลือดออกมาแล้วเหลือแค่ทำแผล
โอ้
เขาบอกเขามากับหมอได้ใครเนี่ย
ใครก็ไม่รู้อะครับ
ไม่รู้ไม่ได้มาผมผมมาคนเดียว
ผม
ผมก็นึกว่ามากับหมอนึกว่าผู้ช่วยหมอเห็นอยู่ข้างใน เฮ้ยเก็บเอาได้ยินเสียงปืนหมอ
โอ้ยขอตัวคนไข้คืนครับเหลือ ขั้นตอนสุดท้ายพอดีครับ
แล้วเราหมอเร็วเร็วเร็วมันจะติดเชื้อไป เร็วดิหมอหมอเร็วดิหมอ
โอ้ยเชย
หมอเร็วหมอเร็วเร็ว
ต้องทำแผลใหม่หมดเลยเนี่ย
หมอหมอเร็วหมอ
ไม่แล้วมันจะต่อยกูทำไมล่ะ โอ้ดีก็เข้ามาไม่หยุดเลยออกไป
เดี๋ยวกูใส่เลย
โอเคเดี๋ยวผมเย็บแผลแล้วนะครับ
อย่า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 เปิดเข้ามาครับ
อาจจะต้องเอาเลือด ของคนที่มีกลุ่มเดียวกันมา มาให้ครับเพราะเลือดอาจจะไม่พอแล้วแหละ
เดี๋ยวหมอหมอต้องการบริจาคเลือดไหม
เขาเลือกเขาเลือกกลุ่มอะไรอ่ะ
หาเลือดกลุ่มเดียวกันนะครับ
กรุ๊ปกรุ๊ปอะไรอ่ะเดี๋ยวดู
เออใครใครใครมีเลือดกรุ๊ปซีซีบ้ามั้งครับ
ไม่มีหนูกรุ๊ปบี
น่าจะเป็นเลือดจากสัตว์แล้วมั้งนั่นน่ะดูจากทรงละ
ไม่เป็นเป็นมันเป็นกลุ่มพิเศษ
ไปนะเขาน่าจะเสียเลือดเพิ่มเยอะครับ
ใช่มันเป็นกลุ่มพิเศษ มันเป็นกลุ่มซีบ้าครับกลุ่มพิเศษ
อ๋อผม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 มีผมมีผมมี
เข้ามาเลยครับเดี๋ยวไปถ่ายเลือดครับนอนข้างๆเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันให้เลยมานี่มานี่มานี่ครับมานี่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 ลงมาครับลงมาลงมาคนหัวแดงซีซีบ้าที่ที่ที่จะให้เลือดมานี่ครับ ลงลงมานี่ลงมานี่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พอดีต้องเอาเลือด
โอเค เอาของขึ้นเตียง
พี่ซิกสลบไปแล้ว
เป็นการวางยาสลบ
ไปไหนวะเด้งนี่
วันนี้จะให้เลือดหายไปไหนแล้วครับ
เอาเลือดหายาก
ต้องหาคนใหม่
อยู่ไหมนี่เออมีใครเลือดกรุ๊ปซีซีบ้าไหมครับพอดี เขาเขาหายไปไหนไม่รู้ครับ
ผมครับผมครับผมครับ
อ๋อมานี่มานี่
ผมมีเลือดนี่ครับ
เออขอคนเดียวขอกรุ๊ปอะไรกรุ๊ปอะไร
ผม
บอกว่าซีซีบ้า
อ้าวมันอยู่นี่มันอยู่นี่ผมเจอ
เอาเขากลับมาแล้วเขามาเอาออกออกออกไปเลยครับออกไปเลยครับ โอเคผมปิดแผนเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ยสวยแล้วครับสวยสวยแล้วครับ เลือดของคุณซิกเขาเป็นซีซีบ้าจริงครับแต่มันเป็นเลือดบวกทำไมทำไมไม่มีใครแจ้งหมอก่อนเลย
เขาไม่เนียน
เป็นเอดเหรอ
ขอบคุณมากครับ
ไม่ไม่แต่แต่แต่เขาแต่เขาไม่ได้อยู่ระยะร้ายแรงครับเขากินยาเขาใช้ชีวิตแบบคนปกติได้ครับแต่มันถ่ายไม่ได้ครับมีใครซีซีบ้าไหมครับ
แล้วใครไปทำไปทำตามโค้กที่ไหนมามั่วซั่ว
เชิญไปรับ
โอ้มัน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 ถ่ายไม่ได้ครับเลือดของคุณซีเขามีเลือดบวกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะไม่
ทำไมคุณไม่เคยแจ้งหมอก่อนว่าคุณเป็นบวก
ฮะฮะฮะ
เฮ้ยคุณจะเข้ามากันทำไมเนี่ย ไม่คุณซีคุณกินยาอยู่คุณไม่บอกหมอล่ะว่าคุณอยู่ในช่วงการรักษา
ผมหายแล้ว
มันมันไม่มีหายครับมันแค่ประคองให้ใช้ชีวิตได้ครับ
ต้านไว้เฉยๆ
หมายถึงเลือดเลือดเลือดผมอะเหรอ
ใช่เลือดคุณเป็นบวกไง
มันอาจจะเลือดกรุ๊ปเดียวกัน
เฮ้ย
เลือดบวกมันให้กันไม่ได้
ไม่บวก
บวกสิก็หมอหมอตรวจแล้วเนี่ย
คุณหมอฟังผมก่อนครับคุณหมอ
ว่าไง
ผมมีเลือด เอช ไอ วี ครับ
ไม่ ไม่ก็ไอซิกเป็นไงคุณไม่รู้หรอกครับว่าเลือดบวก เอช ไอ วี เป็นแบบเดียวกัน
ตอนนี้ตอนนี้ถ่ายถ่ายเลือดไปยังหมอ
ยังยังไม่ถ่าย
เอช ไอ วี ไม่เอาไม่เอา
บวกบวกบวกเป็นลบหมอสูตรนี้
บวกบวกเป็นลบ
เป็นลบ
อ่าคุณซิกออกไปก่อนครับคือคุณซิกเลือดคุณซิกใช้ไม่ได้ครับ
สูตรไหนเนี่ย
เอากูเป็นบวกเฉย
เอช ไอ วี บวก เอช ไอ วี เป็นเป็นลบ ไปล้างกัน
เฮ้ยแล้วมึงยืนทำเหี้ยอะไรมึงไม่ออกไปล่ะ
คุณนึกว่าหมอดำๆเหมือนกัน
ตายแม่งปล่อยแม่งตายไหมไอ้เหี้ยเนี่ยกูไม่ไหวแล้วว่ะ
ผมเห็นอะไรอะครับ มีสีดำๆอะครับตอนนั้นอะ
หมอยมัน
หมอเป็นไงบ้างครับหมอ
โอ้ย
กูจะผ่าเสร็จไปในวันเนี้ย
นี่นะเขาน่าจะเหลือแค่พักฟื้นนะครับ
โอเคได้ได้ได้ครับได้ครับ
โรนีผมวิสัยนะครับมีแค่ไม่สองอย่างมีแค่ไม่กี่อย่างหรอก
ดีขึ้นไหมหมอ หมอคดีขึ้น
เดี๋ยวกูบอกเอง
เครียดเรื่องผู้หญิงคนเนี้ย
เขาลุกขึ้นมาได้แล้วครับเดี๋ยวผมไปแจ้งญาติก่อนครับ
ตายแล้วมั้ง
อ่าเชิญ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 ญาติตรงนี้ครับเดี๋ยวผมมาบอกให้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอาบ้าเลยทีนี้เอา
เชิญญาติก่อนครับ ให้คนดูแลเขาคนหนึ่งนะครับ
ดูไม่ปกติ
คือเออลดลดกล้องลงนะครับหมอหมอไม่ให้บันทึกนะครับ
มองตากูอย่าบ้าแหลมแหลม แหลม
คือคือ
อย่าบ้าแหลม
คือผมจะบอกว่าตอนที่สมองที่ไว้เก็บความทรงจำเนี่ยปกติแล้ว มันอยู่ประมาณซีกซ้ายครับ แล้วคนเราเนี่ยจะมีบุคลิกที่ซ่อนอยู่อยู่ที่ประมาณซีกกลางอะครับและทีเนี้ยเหมือนว่าซีกซ้ายของเขาเนี่ยได้รับความเสียหาย ซึ่งคนปกติแล้วเนี่ยอาจจะต้องตายไปแล้วนะครับ แต่คือเหมือนว่ามันเกิดเหตุทำให้ซีกกลางเนี่ยมันไปผสมปนเปกับซีกซ้ายครับทำให้บุคลิกที่แท้จริงเขาออกมาครับมันเป็นผสมกับซีกซ้ายครับ หมอไม่สามารถ confirm ได้ว่าจะมีความทรงจำที่หายไปเนี่ย มันจะกลับมาได้เปล่าเพราะมัน ความทรงจำมันถูกทำลายไปแล้วอะครับ แต่แต่ว่ามันเขาน่าจะแบบแทนที่ด้วยบุคลิกที่เขาเก็บซ่อนไว้ในซี่กลางครับ ซึ่งตอนนี้ไม่น่าจะเป็นอันตรายครับเพราะเลือดข้างหมอออกแล้ว ก็ก็ถือว่า
แบ่ง
ประสบความสำเร็จนะครับ
แบ่งสมองผมไปให้ให้เขาสักครึ่งได้ไหมครับ
แล้วเมื่อไหร่เขาจะเลิกบ้าครับ
อันนี้คืออันนี้คือแบบประสบความสำเร็จเหรอครับเนี่ย
มันเอาผมช่วยคนไข้ได้มันไม่ประสบความสำเร็จยังไงครับ
เอ้ยใจเย็นพี่พี่อย่าบูวามพี่พี่
ไม่ไม่
พี่มึงสบตากูมึงอย่าบูวามมึงอย่าบูวาม
ผมแบ่งสมองเขา
อย่าพูด
ผมแบ่งสมองผมให้เขาสักครึ่งได้ไหมครับ
มันมันจะไม่เหลืออะไรเลยนะงั้น
นี่โยนให้เลยเนี่ยโยนให้
ไม่ครับ
กูเลยเนี่ย
สมองสมองมัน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 ไม่ได้หายไปไหนครับ มันแค่โดน damage ครับ แล้วมันก็ถูกทำลาย
เหมือนมาทับอ่ะ
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับอันนี้
ประมาณสองร้อยอะไรครับเนี่ยไม่ครับเหมือนว่าสมองส่วนกลางบุคลิกบุคลิกที่เขาเก็บซ่อนไว้ครับ มันไปแทนที่บุคลิกเก่าครับตอนนี้
เขามีโอกาสหายไหมที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์
มันเป็นเพราะให้เลือดหรือเปล่า
หมอตอบหมอตอบไม่ได้ครับ แต่ว่าเอออีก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 เรื่องหนึ่งก็คือให้คุณซิกทานยาสม่ำเสมอด้วยนะครับ
ไม่เป็นตอนผมถามก่อนเลยตอนแรกที่บอกว่าคุณซิกเลือดบวกคือเอาเลือดบวกให้เขาไปแล้วใช่ไหมครับ
ยังยังครับยังครับหมอหมอเห็นพอดีหมอหมอสังเกตเห็นพอดี คือคือต้องบอกว่าเรื่องของคุณซิกเนี่ยมันเป็นเรื่องบวกก็จริงแต่มันเป็นระยะแรกครับเขาสามารถอยู่ได้อย่างคนปกติมีเซ็กมีอะไรได้ปกติเลยครับแต่เขาน่ายังไม่รู้ตัวครับว่าแต่มันต้องกินยาครับเพื่อให้ชีวิตเขาอยู่ได้นานๆนะครับมันมันไม่ส่งผลเลยครับ
ให้ความรู้เขาหน่อยดีกว่าเลือดมองเห็นได้ยังไงว่าแบบเป็นเลือดบวกไหม
ดูจากหน้า
เป็นลบครับลบลบกลายเป็นบวก
ดูจากหน้าเหรอ
ใช่ครับอันนี้หมอเห็นจากรูปลักษณ์ของหน้าเลือดนะครับมันจะมีมันเป็นศัพท์ทางแพทย์นะครับมันเป็นซิลิโคนฟอลโซครับ
อ๋อ
ใช่ครับมันเป็นมันเป็นการดูจากเลือดบวกครับยังไงก็ อย่าให้อะไรช่วงนี้อย่าให้อะไรกระทบกระเทือนสมองเขานะครับเขาอาจจะตายได้เลยนะครับเพราะเหมือนว่าแค่นี้ที่เขารอดมาได้ก็ปาฏิหาริย์มากแล้วเพราะคนปกติเนี่ยถ้าเสียความทรงจำส่วนนั้นไปเนี่ยอาจจะตายครับแต่โชคดีนะครับที่สมองส่วนกลางเนี่ยมันมันมันถูกเข้าไปรวมกับฝั่งซ้ายครับมันทำให้เขาได้มีบุคลิกเหมือนเขามีชีวิตที่พูดง่ายคือเหมือนเขามีชีวิตที่สองครับชีวิตแรกเขาตายไปแล้วครับ
ผมมีวิธีแก้ปัญหาครับ เดี๋ยว
ไอ้ไอ้ไอ้
แป๊บนึงครับ
จบออนไลน์เอ็งเรียนจบออนไลน์เอ็งพึ่งดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้พวก
คือ
เดี๋ยว
หมอสงสัยนานแล้วครับ
นี่ของใจครับมีหมอดีอยู่ครับ
คือหมอสงสัยมานานแล้วครับคุณดอม
ครับผม
ไอ้เฮี้ยนี่ใครครับเนี่ย
คนไหนครับคนไหนครับ
เนี่ยคือเขาปวดเขาปวดหมอไม่หยุดเลยเนี่ย
อ๋อ
งั้นนึกว่าช่วยผู้ช่วยหมอ
ไม่ใช่ครับหมอมาคนเดียวครับงั้นเดี๋ยวหมอมีคิวผ่าตัดต่อเดี๋ยวหมอต้องไปก่อนนะครับ
หมอหมอหมอต่อเลยครับผม
ใช่ครับหมอต้องไปต่อเลย
กี่คิววะกี่คิว
โอนเงินโอนโอนเงินเลขสามเจ็ดหนึ่งแสนนะครับ
เออนั่นแหละเขาไปนอนแล้ว
เดี๋ยวหมอ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเงินไม่มีปัญหาครับเรื่องเงินไม่มีปัญหาครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ทางการบัญชีหมอเคลียร์ครับ
เยอะด้วยเดี๋ยวเหลือกี่คิววะเนี่ยหมอ
สามสิบสองครับวันนี้
เหนื่อยจังเดี๋ยว
โอ้โหพอพังแล้วไปไงอ่ะ
ไม่เป็นไรครับหมอเดี๋ยวหมอโบกแท็กซี่ไป